เสาไม้แดงเอ่อเสาไม้แดงเนาะแม่นบ่ไม้แดงสั่งเก่าต้นแต่แต่ว่าได้มาก่อนห่าต้นสงสัยยังมาบกครบบขอเรือยังไงประมาณเสานี่ส่ประมาณยังแม่นเนาะปะ ประมาณสี่เมตรซาวสี่เมตรสาวหรือสี่เมตรสามสิบในความคิดท่าว่าเอฟซีเพื่อนก็การสิปุกนี่ให้ให้กระเทืบขึ้นไปเทืบขึ้นไปทังเครงตัน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ที่หกักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนน้พี่น้องเดิมพอะกับสองยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเกา่าคือเดิมเนาะเพิ่มเติมกับไฮปลายมือพี่น้องเลยเนาะไฮปลายมือเลยสวงนี้มันเจอแบบว่าวิกฤตกรแมนวิกฤตหรือว่ามรสุมกับแมนเนะเาะอโรคภัยไ,ไข้เจ็บนี่แหละพี่น้องเลยเนะเาะอลูกบ่สบายเนาะคือน้องลุงนั่แหละ บสบายลูกทายบา่าวลาวแหละพาไปหาแพทย์หาหมอหมอลาวแหลกๆก็ไปหมอลาวเนาะต่อมาก็ไปหมอไทยบบดนี้หมอทิชาเนี่คือหมอเวียดพี่น้องเลยเนาะอ่าลาวไทยเวียดไปมาเบิดแล้วแต่ละหม่องแต่ละบอ่อนี่ซี่กวดกาแหละก็ให้การรักษาบ่คือกันพี่น้องเลยเนะาะวิชาทางด้านการแพทย์ของเขาแหละอันนี้ก็บ,บ่ตีดอกเนาะมันขึ้นอยู่กับ จุดประสงค์แหละก็ความพึงพอใจของงันป่วยนั่นแหละเนาะคือต้องไปเบิดนั่นแหละบ่ได้ว่าดีก็คือไปเบิดแต่ว่าการรักษาของเขาบ่คือกันเนาะแต่ละวิธีแต่ละขั้นตอนที่เขาเยียนมาแหละเนาะไปหมอเล่าก็รักษาไปแบบหนึ่งตรวจไปแบบหนึ่งไปหมอไทยก็ตรวจไปแบบหนึ่งเห็ดไปแบบหนึ่งมาหมอเบียดก็เห็ดไปแบบหนึ่ง,บบง,มมอ,บบงอันน่ะเนาะกัตอนนี้กับอาการก็ถือว่า เ้าแหลบพี่น้องไอ้ลูกชายบ่าวราก็เ้าแล้วแต่กัยังบ่าันตึงขันว่าล็อเปอร์เซ็นเนาะไปองเรียนได้แล้วเนาะองเรียนได้แล้วแต่ว่าตัวเ,เองกัยังไออยู่หาก็ยังไอเป็นปกติพี่น้องเลยเนาะไอแต่ว่าวัดก็บันจะเป็นแล้วมีไอซื้อบว่วเป็นอย่างเป็นโลคปอดมองกระบ,บอกหรือว่าจังไรนี่ก็ดีเนาะเมือนี้กับผ้าผีผ้าน้องอ่าเขามาหาทางขอบัวนางแดงแถวแตงคือเก่าเนาะแล้วก็นางเต็มนางคำตาพี่น้องเลยนะหลังจากทีเมื่อก่อนนี้ ทางบ่าวเล่าเนาะกับแม่น้องลุงอะไรเข้ามาแบบเป็นสะพานบุญเนี่ยปลักผู้ใหญ,ญ่เพิ่นเนาะเปิดหลับการบริจาคพี่น้องเลยเนาะสมทบทุนสางบา้านหรือว่าเห็ดเงือกเนี่ยเข้าใหม่ก็มีแบบปลักผู้ใหญ่เอฟซีเนาะใจดีจะบุญทางฝั่งไทยอะลรพี่น้องเลยเนาะให้การาให้การซัพพอร์ตหรือว่าสนับสนุนให้การสวยเรียกเข้ามาบางต้นเนาะกำลังศรัทธาของผืนเข้ามาบางต้นรวมเป็นเงินกับตอนนี้กับ อ่ทาทั้งเบิดทั้งมวนกัเท่าไรห้าพันบาทพี่น้องเลยเนาะห้าพันบาทแต่เราก็ไปซื้อเสอเาเอาให้ทางบ่าวแตงเหมืนไปซื้อเสาแล้วสองพันเนาะตอนนี้ที่ที่แจ้งเรือนำบ่าวลาวเมื่อก่อนนี่สองพันห้านะ <im it> <im it> สองพันหนะเพราะเงินมันมีสี่พันหนะแล้วก็มีผู้ใหญ่อ่าใจดีฟังไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกหน้าเพิ่นสมทบมาอีกห้าร้อยบาทพี่น้องเลยก็รวมทั้งหมดตอนนี้อยู่นมืเฮาก็สามพันพีน่น้องเลยเนาะแต่ว่าเสามาแล้วหรือบ่มาจังใดกั จังไปเบิ่งไปชมน่างกันเนาะตอนนี้ก็มาหอดมาถึงพิทีเรียบร้อยส่วนเรข้อมูลการติดต่อส่วยเรือกับแอดมาเด็กพี่น้องเด้อทางเฟซทางไลน์เนาะขึ้นอยู่ในหน้าจอนี่แหละเนาะเพื่อนเพื่อนเข้ามาเนาะเาก็สิได้เอาสองทางการส่วยเรือเนาะคือเลขบัญชีอะไรให้เด้อทักมาทางข้อมูลส่วนตัวของเราขอบุญขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุขคนเด็กพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเนาะให้ลำให้รวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด็กพี่น้องเด้อเนาะสุขกายสบายใจเบิดสุขุสุขคนอย่ายังทำยังไงขึ้นนใเกิ นาะให้เจริญจเจริญพี่น,อน,อน,อนอ้อ,นองเอ้ยเนาะอาซาทุกเนาะบ่กอะไรยายห่างไปจังไปเบิ่งไปชมน้วยกันเนาะว่าเขาอยู่กับนบ่มื้อนี้แดดได้พี่นอ้องเอ้ยมื้อนี้แดดเด้อแดดสภาพอากาศนี่มันเป็นจังซี่แหละเนาะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวเย็นมันก็เลยเห็นมื้อหนึ่งมี่สามลดูสี่ละดูมันก็เลยปรับเปลี่ยนอุณหภูมิตามบ่ทัน รุปในใเนาะเาให้เอนทังเพื่อนนี่ขยับหัวออกให้เนี่ยจากช่องลักระว่าที่รดมาอนด่ัเข้าสาาสะดวกสบายเนี่ยออมอมาเาก็บอยังรถจอดไปทางนอกเลยการเข้ามาเสี่ยมาสนเนาะเนาะเวลาเข้าขับลงมากนะเซามา,า,า,เา,เา,เากเล้โมอันนี้มีบอเซาเกินเบาเทงปาดเลยเซาไม้แดง แม่นบไมมแดงสั่งเกาต้นแต่แต่ว่าได้มาก่อนหาต้นสงสัยยังมาบกครบ่เรือยังไงประมาณเสาหนึ่งสประมาณยังเมร่ก็ประมาณสี่เมตรสาสี่เมตรสาหรือสี่เมตรสามสิบ ในความคิดเหาอวะเนาะเอฟซีเพืนะเ่อนก็การสิบปลุกนี่ให้ให้กระเทิบขึ้นไปอีกเทิบขึ้นไปทั้งเครื่อตง,ง,งต,งงตงงไปไปัวนี้เป็นเคนะร,<ม>รื่องคัวซาสารสนาะบุต้องมางหลังเก่านี่บุต้องมางเปิดมาพี่หนุ่ยพาไปแนวนี้ให้เป็นเครื่องคัวเนาะก็ดีคือึันได้เหาอนวะเนาะอันนี้ปากคอเนี่ยเด้อนาะขอกำลังสัตว์จากุหลาบกุยง่ายจะดีจะบุญเนาะทั้งคนลาวคนไทยทั้งเลยเนาะ ทบก,ทก,กั <eday. simplicity. S 1> นก <Nah. S 2> ็หาละซี่ไปเรน่อยเลยเนาะสิบได้มาหรือว่าแะยันรังเก่าเนี่ยก็จะนอยจบบนเก่าเ็ทบขึ้นมาทั้งนี้เป็นอะไรหมอผัวโบยู่บ่มหมนี่เออยังยังบ่มา ่อแล้วตัดมาเม e ah ah ื S ่อวานนียข้าก็ไปตามเมื่อวานสบ่นีายดีโดยโดยสบายดีอะไรสบายดีสบายดีสบายดีปลาลุงด้วยค่ะได้ใจอยู่บ่อเฮือนอยู่บ่อเฮือนใหม่อยู่บ่อโดยว่าสิโดยในแม่บัดสิปลาอยากหนาสื่อโดยคือว่ากับในคู่น้่ว่ากับในคู่เจ้าน่ะไปแล้วว่ากับคู่อะไรได้โดยหรอเปล่า อันน yeah. <can> ี้รายการใหม่บอเออ่ือได้โจทย์หางนะบ้าขใหม้สข่วเจ้าของใม่่นะบออจะแบบว่าหมือนจะปนใหม่บมาโคงงเจ้าของหม่จะเจ้าของหมจดให้ คันเขาคันเขาป่านใหม่คลายน้ำกะกะดีคือ mm hmm. กันกะดีอีกอย่างหนึ่งสั่งน้ำพาเลยนะมันสิบกระสะิกะแล้วแต, mm hmm. แต่เขาก็ต้องทำราคาก่อนตรงสิบโตยงาหาเมตรคือข้างคือข้างได้บ่แม mm ่นคือข้างได้เดียวกันทั้งแล้วคือค้างนะี่พี่น้องเย ปลาซาลาวเนะาะซาลาวเขาจะเอื้นคางเบาลาแนงสิบสองตัวเหกเมตรมลาแนงนะสิคางมัน,นะะนะอ,นอ,บบอะไรน,นั่นลาแงนงกะอีหยังน้อเปล่อีหยังลาแนงนางแดงเองแดงแดงคือไม้ตัวดใดไม้ลาแนงเขาเอิ้อนผัดเจ้าเอิ้นไม้ลาแนงกไม่อีหยังปา้ปจาจ้าคือกันนี่ข้อสองกะทีตัวนี้ เือขืนเลยบอกอันนี้อันขืนางัเจ้าอื่นอันนี้เอาอื่นางค้างบอกระแนงนะค้าง่แมนแมนนี่แหละตัวนีกระแนงค้างเงาไปแน่นสิบสองตัวฮะก๊า แต่ตอรเมือวานนี่สปอใหม่นะว่าั่าเกียเก่ยวเข่าเกนะี่ยวเขาาเ่าได้กอยู่ใส่ก็นี่แหละน่างปขึ้นมาแล้วไปแล้วอไปเอาลูกให้ในบ่อกึ้นลูกนางเต็มอยู่ลูกมาเนี่ยตัวาน้อบ่อเต็มวัได้ไปองเฮียนอยู่อ่าน้อ,อ,นองให้แม่ แพ่งอยู่บ่เน่องหแล้วบ่สื่อเนอาะจะน่ะสื่อในใดหูแล้วโหแล้ว ค่ะนี่ไม่ทางเบิดแกบ,บาทแทงปรตัดกับไปแม่นไปมือซาวนี่ไปก็ด้แก่มากได้ซะแก่มากกับไปมีดอกมออหมูอ๋อหมูมาซอยจากคน้นชิม่าจะม่วงบานนี่ หมื่นมาจะมึงคำบ่กัดชีมองกชีมองหยอยาวสามเมตร เขาพอจะมีไม้ท hey ี่เอกชนให้สีดีเอกชน้สื่อนขวจานเธอบอกเขยใคจดให้จะของไม้เขาพอได้ปาดไม้สวยไม้ดอกมีแต่เขาจดให้แล้วก็กองอะบาราบอให้จดเนาะสได้หว่าใส่อย่งเท่าใดเท่าใด คือเราก็จดแบบว่ารายการใหม่ก่อนสร้างกระซีเรยังบบหูดอกเพราะว่าต้องขึ้นโครงพวกนี้ก่อนจังไรสร้างกรซีโครงจางหูองไรสรางกรีจังสีหูนาิก่งบีสาว Tangbert tô Tangbert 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 bớt Tangbert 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 lại Tangbert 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 chồng ở đây bộ. ปูมีหรือบะปูเนาะเอาซับผ้าใส่หน้าแดงคือจ่อยคือดำแหงแ้มามือนีเป็นแหงดำอืเวข้าแ่ดัยอยู่ใมันหู่ายละเอียดขนใดพี่น้องเลยนี่มันหุลายละเอียดแต่ว่ารายการใหม่นี่แบบนี้นี่เดีสี่หกสิบหกสิบสองเนี่ย รายเอียดคือแบบเป็นเป็ดปูดย,ยังบนยังบหมูแต่ด่างอื่นทั้งหูกั <38 S 2> นเลยสามสิบเปดโตแม่นเลือแต่เลือ,ลอ,แ,ตลอแต่เป็นปูกับสังกะซีบบนันนแหละพ่อตี้เงินนั่นแล้วหมดแล้วสิบแปดการดูเ<ม>งินขาเท้านะพ่อตี้<อ>เขาบอกได้ว่าไปเรื่องใหม่อีกบ่เง<อ>ินว่าขึ้นราคาอีกแล้วพอ่อ ้างนี่จะเกี่ยวเข่าบ่เกี่ยวเข่าอ๋อสั่งเกี่ยวเข่าก็บอกเพื่เจ้าอันนีได้มื่อน่ะเพัวอจะลืมบ่หรือว่าจังใดบ่ฮู้บ่ฮู้คือว่านั่งฟังน้ำกันอยู่ว่าประตูทางเข่าฮันนี้ได้ยินอยู่บ่เขาบอกนะเขาบอกว่าแน่ใดจักเราไปเลยเลย เราไปเลยลืมมาแล้วบอกใหม่เด้อบาทเนี่ยแล้วเมื่อก่อนอเดบ่าวลบหน้าลบหลังสิวามากครับบอกว่าให้เราเมื่อก่อนจัับกนยังนี่จนกนั้นมันเหตุยังเหยียนแก้วแตกหน่อยนี่จนน้อยเหยียบมาเดินยางบ่อเลยยัง นี่ขนมกินอย่าบ่อนางเต็มบุกินกระสากเนาะส่วงเนาะมันเป็นวัดเป็นไอคนคนน้อยก็นอนเล่นอยู่เนาะมันนอนแล้วบ่อน่องนะแต่เสามาหนิอยากให้มันนอนหลไรกางเวทคืนมันบ่นอ่ะดิกางเวทในตรงไหนมันนอนนี่แหละผู้ใหญ่คนนั้นสิเข้าหน้าหนาวเลยอาเฮือนกับยังกบู่กบงอยู่เนาะเป็นห่วงเป็นไงสงสารเนี่ย ตะปูยังไปตอกไว้เป็นเน็บไว้อยู่ในภาคนะ่ะขนาดตะปูดอกเดียวกีเดอยู่นี่นี่ให้มันเป็นเน็บไว้ตาข่อยนี่ก็ดีผสมควรปกติสิอยู่นำหย่าเนาะนางเต็มนี่เมื่อนี้นนำหย่ากันนี่ท <h> ah? ี่หย่ามาเกี่ยวเขา่าบ่

นี่บอโดยฮะ้าเบิรงน้ำกันเดอิเนหยานางแดงะเกี่ยกป็นสิเป็นไมันนบาล่าจไสอบสวนเพิ่นอยู่เป็นสิมีเขาเรียกว่ายังพฤติกรรมเลยว่าเป็นแบบใดปฏิสัมพันธ์เป็นแบบใดบ่เล้ว เพราะว่าเราก็สิเห็นการเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ความเคลื่อนไหวเนาะของลูกสาวเฮ้ยลูกไผ่ลูกชายเพิ่นที่บวกเราก็มาถ่ายนะเพิ่นอาจจะหูแล้วว่าเออสีได้เฮือนเขาสีเฮตุเทียนให้จังสันจังสีเขาเชื่ว่าแน่ใดเนี่ยช่องสีฮักมาเบียบมาเบียบ ท้างมันน่ะแล้ะแนงได้ยังสะกิดเขาเหมือนไม่ได้ยังไม่ได้กินเขาอยังบ่จ้ำเกืออายุจ้ำเกือกป่ะนี่ผูว่าบไดไปหากินหรบอ่กามีา เบอยากประจักรหามากรับมัผมมีแนวยากประจักรเบื่อปลาประจักรก็เลยบไปกบเขียดก็เกบอยากประจักรทำเหมือนเลยว่าขาไก่เนี่ยบอยากกบเขียดมาแจ้งข่าวดีเดอรมีผู้เล็กผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามาอีกหาลอยตอนนี้เงินสมทบ นำบาวล่านี่มีอยู่สามพันรดนั่นแหละรวมรวมทั้งสุดก่อนนั่นแหละสุทโทกัมาอีกห้าร้อยจะเป็นสามพันรก่อนนี่รวมทั้งเบิดกับสีปัญหาจกไปซื้อ 6, 2, 2, 5, 5, สาวสองพันเหลือสองพันหาเป็รสุดโทกมาอีกห้ารยเป็นสามพันดีใจ,จอยู่บ่อแดงๆดดีใจแห่งอยู่บอก ก็ได้เือนเป็นรางแห่งสิดีใจเลยเนาะอันเรื่องของอนาคตนี่ก็ไปกระสองเบรนเดอร์พี่น้องเลยอันนี้ก็ดีเนาะก็เพียงแต่เหตุปัจจุบันให้มันดีที่สุดซอยเขาให้เขามีบ่นอยู่บ่นเศร้าอันน่ะเรื่องอนาคตของผู้พูยมีียเนี่ยกับบุหูดอกก็จะอยู่น้ำกันไปตลอดบริสิยู่น้ำกันไปหอดมือใดจุดใดก็แล้วแต่นกันเ่ง บางกุบางคนมันก็นเป็นห่วงมาเรื่องอลูกสะไยกบแม่หย่านี่แหละเออ้าบอกว่ามีปัญหาอย่างดอกไม่ดอกเลยน่าจะมีปัญหาอย่างดอกเป็นยังอยากกินนมบ่หรือว่าเหนียวเจ้ากินนมบ่อ,บอนะ ชกนมให้ลูกกินนี่ละบาทเนี่ยเอาเปิหลอดไฟในนี่ก็มีตสิมานางแกงกางขึ้นเลยใต้บอ่อนี่นะอ๋อ,อเออเขาเห็ดประดิษฐ์เป็นเ,เนะเาะต่อเอาใส่ถ่านแล้วก็หุงเซยออีกนะก็ดิหุงหุงแกงบ่ว่าตัวนี่ได้ไฟตัวนี้ไดน ต้องไปซื้อฐานใหม่บ่ต้องซื้อานใหม่แล้อนนี้น่ะมันเบิดเลยสาดไฟบ่ได้บ่อ๋อต้องเปลี่ยนฐานใหม่คือกับฐานวิทยุพี่นี่ฐายพี่เนเ้ยไอเดียดีเนาะอืม้คิดอะไรุนนี้นั่งเต็มของใส่น่องเจ้าลายลีเนาะใส่ไวอื อเอฟซีเข้าเม่นกัมา่าโอ้โหนางแดงเนี่ยเข้ามาวันไหนก็เห็นใส่แต่เสื้อผ้าเก่าๆเดิมๆไม่มีเสื้อผ้าใส่แร้ววาสันผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญถ้ามีเสื้อผ้าก็ฝากมาให้นางแดงในี่เด้อเพื่อนว่ะฝากมาหน่ะฝากได้เด้อพี่น้องเด้อข้าสีแจงตรงนี้เลยเนาะหนึ่งถ้าเครื่องบอลายน่ะฝากมา,ากได้ถ้าเครื่องร้ายนี่ต้องได้ซอยห้าเวลาเ้าไปหลับของน่ะพี่น้องเลย ทางเล่าเนี่เขาสเสียเขาจะคิดค่าบริการด้วยเวลาไปหลับของเขาคิดเป็นกิโลตามขนาดของตามน้ำหนักเนะาะก็คือฝั่งไทยแต่อยู่ฝั่งไทยนี่เสียต้นทางและปลายทางบริียและกะดีบรดีพนักง,งานเขาไปส่งอเฮื่อนแก่อยู่เล่าโบมีได้แบบนั่นเด้อพี่น้องเลยบบมีเด้อ,อม,มีแต่บริษัทเขาแจ้งมาว่าของมาเหาะไยเด้อเขามาเอาเด้อบางบริษัทเขากระบอกแจ้งซ้ำเขาต้องได้โทษไปทามเสีไปถามเขาเนาะเป็นจังสั้นพี่น้องเลย แะหว,ว่าเสื้อผ้าหรือว่าของกินของใช่ทุกชิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนาะที่เบาวเล่าเป็นสะพานบุญให้ผู้รักผู้ใหญ่นี่นคือถ<น>ุกคนถูกฐานนะเพิ่นซอยเฮาเบิดคือเพิ่อนออกขาดเสียายให้เบิดเลยนี่แหละเฮาแจ้งไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ,นะคือแม่สามคุกนี่แล้วก็ซอยเบิดตทุกชิ่งทุกอย่างแล้วออกซอยเบิดทุกตลอดเลยเนาะเบิด์ตจุคนนั่นแหละถุกคนเลยที่ว่าฝากมาฮะนะเขาแจ้งไปแหลวก็เพิ่อนกับซอย ซอยคาฝากนําพอเขาบอกแน่นอนเลอแต่ก็มีบางคนเพิ่นกะเพิ่นกะพอเขาแจ้งไปแบบนี้เพิ่นกะโ,โอเคเพินพ่นว่าเพิ่นโอเคเพิ่นกะคือคือคือบอกฝากนะกะบบอกเป็นยังพี่น้องเลยแล้วแต่เนาะฮ่าจากฮ่าจะาแจ้งไว้เผื่อว่าถ้าเกิดว่าเออฮาแจ้งไปแล้วสบายใจนะว่าโอเคเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยือเกาก์ดที่อยู่ใหน้นะถ้าเกิดว่า บางคนบัดเขาอยากเสียแต่ต้นทางและปลายทางไงทำไมต้องเสียอีกยังประมาณนี้นะก็บสะดวกตรงนี้แหละก็กบเป็นยังพี่น้องเลยเนาะเขาแจง้งให้หูแบบนั้นเป็นเสื้อผ้านะแพรเป็นของอยู่ของกินคือกันเนาะขั้นเราบอกอยากเสียแบบนั้นนะยิงตามกลาลังศรัทธาเนาะคือฝากเงินมาเลยบาวเล่า,าไปซื้อมาให้เองง่ายๆพี่น้องเลยเนาะมาต้องเสียหลายขั้นตอนแบบนั้นเนาะ <c oughs> ตาตามนั่นแหละเนาะบอกไห้หูน้ากันตาดีใจเมือน,นี่สิได้เป็นสะพานบุญนั่งลงอีนั่งเต็มดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญ,งงใ,บญให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิินเนาะที่จะเป็นสะพานบุญเป็นสื่อสวยเรือสังคมเนาะผู้รักผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยูนะ่ทางไกลที่เพิ่นมีชีวิตการเป็นอยูนะ่เนาะอยากสวยเรือเรือแบ่ง แบ่งเบาแบ่งปันกันนั่นแหละพี่น้องเลยให้ครอบครัวที่ว่า,เ,ววาเขาถูกงา่ายเขาขาดเขินเขาบ่ามีต้นทุนหนึ่งมาต้นทุนบ่มีซองมาบัดบ่มีโอกาสน,นะพี่น้องเลยเนาะต้นทุนกับผมมีแหละกับผมมีโอกาสอีก<ม>ทีได้ไปซอกไปหาหนะมันก็เลยคือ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 อย่างเดียวนี่ถ้าบ้านเท่านี้ คืออย่างนางแดงนี่สิไปเฮ็ุเกิดเหตุกยังก็บ่ได้แหละเพราะว่าเออ่มีลูกน้อยห้อยเอวเลยเด้อบาดมันก็ยากพี่นเลยลูกเจ้านี่ก็ถ่ายคู่มือบ่นางแดง ก็ข so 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 um, so so uh, ึ้นบมดได้หายเนาะอ๋อนึกวหายเฉพาะเวลาเหนียวเวลาอยากกินนมบ่จัดแล้วก็กินนมแล้วก็นอนต่อบมนอนช่องือนอเรื่องอ่าที่อยู่ที่นอนคือกันเด้อพี่น้องเลยถ้าเกิดมีคนรักคนใหญ่เนาะครอบครมาะสมแล้วเกิดความเมตตาสงสารเขาอยากสื่อแบบอ่าที่นอนปกนิกเนี่ยเท่าใหม่นะพี่น้องเลยพอมันบ่เจ็บตอนเจ็บตัวเนี่ยนะนะ มันขาดมันคิดไปแล้ลประมาณห้าร้อยบาทพี่น้องมันขาดมันคิดไปแมันแหลมันดำมันยังซาลาผักไปแล้วพอดีนอนต้วพอดีนอนก็กลัวเขาเพรานังสมอไปนอนน้ำ้ัน,ะนะ <S <S จะไปนอนน้้งนาไนี่นี่เต็มนี้เต็มจะไปนอนน้ำยาจะน่ะมีที่นอนบอก จะค้นนอนอยู่ฮานาเต็มน้ำปูน้ำยาเนะี่ยสองคอ่า <c oughs> บ่าวลาจะได้จบคลิปแล้วให้าน้่งแดงจะขอบคุณผู้ใหญ่เจดีเพิ่นบกประสงค์ออกงน้ำที่ฝากเง,งินมาห้าร้อยบาทน,นี่นะเพินสวยสมทุของสารเจ้า,าจนี่แต่ว่าขอบคุณผู้ใหญ่เจดีท์ต้องฝั่งไทยฮนะเนี่ย ก็ว่าไปให้เปินอยู่ดีมีแหงสุกกาาะเพราก็บแครงเน่ยได้กรว่าไป,ไปเปินนบกประสงค์ออกน้ำมีแต่ให้ว่าว่าผู้ใหญ่จะดีสิคนไทยเกาะผูณผู้ใหญ่จะดีาะดทางฝั่งไทยฝังย่งเงินมา,า,นมาสมทบเหตุเทือนให้ครอ,อบครัวนางแดง ข้าแตงให้เพิิ่นรำมือนักเต็มโดยพะลาพระเพิ่นโดยโดยไดโดยให้ดีๆ่แห้งด้สุขภาพแข็งแรงให้ลำให้รวย จ้าถูร่ำรวยแบบผมมีเหตุผลบอกเนาะเพไอ้ผมมีเหตุผลนี่ก็สิดูยากจจะน้อยแต่ก็คือร่ำรวยแบบอีกย่างแท้อ่าตามอะไรเป็นน้องเงยเนาะห้องกันสีเลยจบขีดเสร็จเลยเนาะรอเพื่อกันอีพีที่สองอีพีต่อไปเป็นน้องเงยเนาะอาสบายดีสบายดีโดยโดยสบายดีสบายดีนั่งเต็มเต็มเลยสบายดี สบายดีปาลุงสิอ้าวสบายดีปาลุงสดินไปดิอ้าวอยู่บอกเงินไปซื้อขนมเอ้าวบอกบอกโดยที่อย่างเงือกหัวด้วยสิด้วยบอกด้วยควราโดยเป็นเลยสิีห้ลุงสิีห้ยว่าอะไรเงือกหัวขึ้นเราทึง้วบ่ได้ด้วเหรอด้วยวะสีว่าดูฮะจะไปจะไปเฮียนในห้องเฮียนน่ะกูเพิ่นซ้อนเงึ่งหัวเนี่ยบ่นางเต็ม เวลาเบาวนะ่าบ่ต้องอันเขากลองดูดูจัิงๆดีขึ้นเนี่ยนี่ก็ใกล้ในนั่นหนึ่งนะยังหูจัดสบายบาาบาดีเพิ่นไหนว่าจ้าว่อโดยบ่อในคู่นะหรือว่าใส่ภาษาคือนขู่ขแบนบนี้บ่อเอ้ยนางนี่ยังบ่อยากา่าตามนั่นแหละพี่น้องเลย